สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำเมนูชามะนาวค่ะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีมาแนะนำอยู่สองแบบนะคะ แบบแรกก็จะเป็นชามะนาวแบบที่ใช้เป็นมะนาวสด แบบที่สองก็จะเป็นชามะนาวแบบที่ใช้เป็นผงมะนาวนะคะ ที่ทำสองแบบวันนี้นะคะ ก็เพื่ออยากจะทำเป็นทางเลือกให้กับใครที่อยากจะลดต้นทุนของมะนาวเนาะ เพราะว่าบางครั้งตัวมะนาวสดก็มีราคาค่อนข้างที่จะสูง ก็อาจจะสู้ไม่ไหว เพราะว่าบางคนก็อาจขายราคาแก้วละไม่กี่บาทเองอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยจะมีทางเลือกให้ก็คือผงมะนาวค่ะ และอีกอย่างที่อยากจะแนะนำนะคะ สำหรับใครที่อยากจะลดต้นทุนจริงๆ ระหว่างตัวผงมะนาวกับน้ำมะนาวสำเร็จรูปที่เป็นขวดค่ะ อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าให้เลือกใช้เป็นตัวผงมะนาวจะดีกว่านะ เพราะว่าเคยลองใช้น้ำมะนาวที่เป็นขวดแล้วรู้สึกว่ารสชาติมันแปลกๆปลอมๆยังไงไม่รู้นะ คือมันไม่ได้จริงๆค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำว่าให้เลือกใช้เป็นผงมะนาวจะดีกว่า จะให้รสชาติใกล้เคียงกับน้ำมะนาวแท้มากกว่านะคะ และผงมะนาวที่จะใช้ทำวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผงมะนาวของคนอร์ค่ะ อันนี้คือเราไม่ได้โฆษณาหรือว่าค่าจ้างอะไรเลยนะ อันนี้คือใช้จริงแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ โอเคค่ะ พูดเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ จะทำสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ จะเป็นสูตรใช้ถุงกรองแก้วต่อแก้ว จะใช้เป็นถุงกรองเล็กค่ะ และก่อนใช้งานทุกครั้งก็อย่าลืมทำความสะอาดถุงกรองก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำไปพร้อมกันทั้งสองแก้วเลยนะคะ ทั้งแบบแก้วที่ใช้ผงมะนาวแล้วก็น้ำมะนาวสดค่ะ และชาที่จะใช้ทำวันนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นผงชาไทยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้เป็นชาไทยสามตัวผสมกันนะคะ ก็คือสามตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็นชาที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดเลยนะคะ ก็จะเป็นชาตรามือสีทอง สีแดง แล้วก็ชาตรามังกรบินค่ะ หรือเพื่อนๆจะใช้เป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ก็เลือกได้ตามชอบได้เลยค่ะ แล้วก็จะใช้ผงชาอยู่ที่ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ก็คือ หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับชามะนาวเนี่ยนะคะ เราไม่ต้องทำชาเข้มมากเกินไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะขมฝาดเกินไปค่ะ ก็จะใส่ปริมาณเท่ากันทั้งสองแก้วเลยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำร้อนเลยค่ะ จะใช้น้ำร้อนอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ก็จะเทราดลงไปบริเวณถุงกรองเลยนะคะ ยกถุงกรองขึ้นให้สูงนิดนึงค่ะ เพื่อที่น้ำชาของเราจะได้ไหลลงมาเป็นสายนะคะ น้ำชาของเราจะได้หอมๆค่ะ จากนั้นเราก็จะชักชาสลับไปมา ห้าถึงหก รอบค่ะ เสร็จแล้วบีบสกัดเอาน้ำชาเลยค่ะ เราก็จะได้น้ำชาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็อีกแก้วนึงเราก็จะทำเหมือนกันเลยนะคะ จะเติมน้ำร้อนไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร จากนั้นสลับชักชาไปมา ห้าถึงหก รอบค่ะ ค่ะ เราก็ได้น้ำชามาทั้งสองแก้วแล้วนะคะ จะเป็นน้ำชาที่เราใช้สัดส่วนส่วนผสมเท่ากันหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาทำทั้งสองแบบ แบบใช้ผงมะนาวแล้วก็น้ำมะนาวเลยนะคะ จะทำแบบที่ใช้ผงมะนาวก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะแยกทำทีละแก้วค่ะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบที่ใช้ผงมะนาวค่ะ นี่เลยนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ใช้น้ำตาลทรายนะคะ ซึ่งเราจะใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่ สาม ช้อนโต๊ะค่ะ สำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยก็ไปปรับรสเพิ่มได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตามด้วยผงมะนาว ซึ่งเราจะใช้ผงมะนาวอยู่ที่ หนึ่ง ช้อนชาครึ่งค่ะ หรือว่า หนึ่ง ช้อนชากับอีกครึ่งช้อนชานะคะ หรือใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็สามารถปรับได้นะคะ ตักช้อนชาไม่ต้องพูนมากนะคะ เดี๋ยวจะเปรี้ยวมากเกินไปค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ไปอีกครึ่งนึงนะคะ จากนั้นก็คนให้น้ำตาลทรายกับผงมะนาวละลายเลยค่ะ พอละลายเข้ากันดีแล้ว หลังจากนั้นเราก็เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งมาเลยค่ะ ก็จะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเทน้ำชามะนาวของเราใส่แก้วได้เลย ตกแต่งด้วยมะนาวหั่นแว่นสักหน่อยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วนะคะ ขอแต่งมะนาวอีกสักชิ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับชามะนาวแบบใช้ผงมะนาวค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปทำอีกแก้วนึงนะคะ ก็จะเป็นชามะนาวแบบที่ใช้เป็นน้ำมะนาวสดค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ น้ำชาที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปในน้ำชาเลยค่ะ ก็จะใช้น้ำตาลทราย สาม ช้อนโต๊ะ เท่ากันกับสูตรที่แล้วเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเติมน้ำมะนาวเลยค่ะ อันนี้น้ำมะนาวของเราก็คั้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำมะนาวอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ความเปรี้ยวนี่ก็ปรับได้ตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็จะคนน้ำตาลทรายละลายให้เข้ากันดีค่ะ ใครอยากจะเติมเกลือลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความกลมกล่อมขึ้นค่ะ เดี๋ยวจะเติมให้ดูก็แล้วกันนะคะ นิดนึงนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวจะเค็มค่ะ ก็จะใส่ไปประมาณนี้ค่ะ นิดเดียวจริงๆค่ะ ก็แล้วก็คนให้ละลายเลยนะคะ อันนี้สำหรับคนชอบนะ บางคนเขาก็จะไม่ชอบใส่เกลือ อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมเทใส่แก้วได้เลยค่ะ ก็จะเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนเดิมนะคะ ตักน้ำแข็งมาเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะเทน้ำชามะนาวของเราใส่แก้วได้เลย แต่งด้วยมะนาวหั่นแว่นค่ะ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้ว จากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ สำหรับแบบที่สองของเรา แบบที่ใช้เป็นน้ำมะนาวสดค่ะ นี่เลยนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแก้วที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ นี่เลย ก็เสร็จเรียบร้อยทั้งสองแก้วแล้ว แก้วนี้ก็จะเป็นแก้วที่ใช้ผงมะนาวนะคะ ส่วนแก้วนี้ก็จะเป็นแก้วที่ใช้น้ำมะนาวสดค่ะ สำหรับข้อดีข้อเสียของตัวผงมะนาวแล้วก็น้ำมะนาวสดนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ตัวผงมะนาว เขาก็จะให้ความเปรี้ยวที่คงที่แล้วก็รสชาติคงที่ทุกแก้วนะคะ ส่วนน้ำมะนาวสดนะคะ มะนาวแต่ละลูกจะมีความเปรี้ยวที่ไม่เท่ากัน พอเวลาเราใช้น้ำมะนาวในปริมาณที่เท่ากัน เราอาจจะได้ความเปรี้ยวที่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยปรับคอยชิมอยู่ตลอดเวลาว่าเราอยากได้รสเปรี้ยวรสหวานประมาณไหนค่ะ ก็ลองไปทำกันดูก่อนได้ค่ะ ก็ลองไปชงชิมกันดูก่อนเนาะว่าชอบแบบไหนค่ะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เจอกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ